สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆชาว YouTube นะคะ พาไปชมรีวิวนะคะ รีวิวรถสวยๆนะคะ รถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ ติดเครื่องคีบอ้อยนะคะ เครื่องคีบอ้อย เอส ซี บี สี่เจ็ดศูนย์ นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าซื้อจากทางร้านเราไปนะคะคูโบต้า แอล ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบแรงม้านะคะ ซื้อเฉพาะตัวรถนะคะ แต่ว่าวันนี้ลูกค้าเอามาติดเครื่องคีบอ้อยนะคะ ในราคานี้นะคะ พร้อมติดตั้งเลยนะคะ แปดหมื่น บาทถ้วนนะคะ เครื่องคีบอ้อย เอ จี บี สี่เจ็ดศูนย์ นะคะ ลูกค้าซื้อเฉพาะตัวรถไปนะคะ ในตอนแรกนะคะ แล้วเอากลับมาติดเครื่องคีบอ้อยนะคะ ตัวนี้นะคะ แปดหมื่น บาทถ้วนนะคะ พร้อมติดตั้งนะคะ ติดตั้งให้ด้วยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ในราคานี้นะคะสำหรับร้านเรานะคะ มีหลายตัวไว้ให้ลูกค้าได้เลือกไปใช้นะคะ เครื่องคีบอ้อยนะคะ ราคาเริ่มต้นก็ไม่แพงนะคะ เจ็ดหมื่น บาทนะคะ ติดให้แล้วแล้วก็นำส่งถึงบ้านด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ห้าสิบแรงม้าติดเครื่องคีบอ้อยนะคะ จากร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ อยากได้รถมือสองรถใหม่หรือว่าอุปกรณ์ตัวไหนนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดได้เลยที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง ค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ ห้า ห้า หนึ่ง หก เจ็ด ค่ะ รถใหม่รถมือสองนะคะ อุปกรณ์ใหม่แล้วก็มือสองนะคะ มีพร้อมจำหน่ายให้ลูกค้าแล้วนะคะ ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ กราบขอบพระคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจนะคะ ที่ให้ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ได้รับใช้นะคะ สวัสดีค่ะ